来，我们这里排队喽。
มีโอกาสอยากขึ้น
Good evening, ladies and gentlemen.
น่าจะ
Welcome aboard to
สนุกน่าดู
Noah and Mergim Cruise. Welcome aboard. สวัสดีค่ะ
ว้าว โอ้ว้าวท่านผู้ชมครับ นี่คือเรือโนอาห์ครูซนะครับ กำลังจะมาเปิด โอ้โห อลังการนะครับท่านผู้ชม โนอาห์ครูซ โอ้ แผ่นสะดุดหรือเปล่า <laughs> โอ้โหนี่คนมานั่งมารอเชียร์มารอขึ้นเรือนะครับ ว้าว เปิดเพลง ต้อนรับนักท่องเที่ยวดูครับท่านผู้ชมครับเต็มเลยนะครับ ปาติโท อลังการ โอ้โหเปิดเพลง ต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างยิ่งใหญ่อลังการดูครับ คนที่ยืนรอนี่คือ รอขึ้นเรือเนอร์ลำนี้นะครับ ป๊าดคือหลายแท้ โอ้ เต็มเลยนะครับ
来，我们这里排队喽。
โอ้ สุดยอดเลย เปิดเพลงต้อนรับลูกค้าเลยนะครับ อลังการงานสร้าง โอ้ เด็กๆเต้นใหญ่เลยใจได้ขึ้นเรือนี้นะครับ ทานา ไปดูบรรยากาศไปดู อาครูส ถ้ามีโอกาสอยากขึ้น
Good evening, ladies and gentlemen.
น่าจะ
Welcome aboard to
สนุกน่าดู
Noah and Mergim Cruise. Welcome aboard. สวัสดีค่ะ
ว้าว รูปแบบการบริการของคนไทยนะก็จะประมาณนี้เลย ความสนุกแล้วก็ความตื่นเต้นอลังการไว้ก่อนนะครับ ลูกค้าจากต่างประเทศเนี่ยติดใจกันใหญ่ เต็มเลยนะครับ รอขึ้นเรือ
From the fountain and stand in the area specified by our staff to prevent damage caused by water to your personal belongings. Thank you for your cooperation. 持与安全表演的距离，在指定区域观看表演。谢谢您。
โอ้เรือลำนี้ได้กี่คน เยอะมากเลย
对吧？老贤惠个。两个小人对吧？就讲上午就上学下课，伊拉勿是学堂个，就侪是结束了，还烧拨两个小人吃，伊拉老辛苦。伊辣上海勿是开公司嘛，伊还做裁员，但是搿老公
โอ้โห ดูครับคน ขึ้นเรือลำเดียวเหรอ โอ้โห500กว่าคนนะเนี่ย หรือว่าไม่ใช่ ไม่น่าจะใช่ น่าจะต่อคิวเนาะว่าจะมีต่อแถวนะจะมีอีกเรือลำหนึ่งมารับนะครับ จะเป็นกรุ๊ปๆไปกรุ๊ปทัวร์ โอ้ เยอะแยะขนาดนี้เลยนะครับ เยอะมากคน เรือลำนี้เต็มแล้วก็ออกแล้วก็เรือลำใหม่มานะครับ จากทั่วโลกมาขึ้น ที่ท่าเรือนี้นะไอคอนสยาม ความสวยงาม ของสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็อาหารอร่อยเรือนะฮะ อาหารไทยขึ้นชื่อลือเรื่องอยู่แล้ว ขึ้นชื่อลือเรื่อง มิลเดียน ลำโน้นมิลเดียม ลำไม่ไกลเสียงเพลงมาแล้วนู่น สีม่วงนะ น่าจะเป็นสวัสดีเจ้าพระยา โอ้โห น่าจะ เกือบ400คนได้ฮะเรือลำนี้เนาะ บรรทุกคนได้ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย